ส่วนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะจัดงานวันวัฒนธรรมไทยในเวียดนามฉลอง สี่สิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศซึ่งงานนี้ชาวเวียดนามก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะสีสันของงานครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
การแต่งกายที่งดงามประกอบการร่ายรำของตัวละครที่ครบถ้วนทั้งพระลักษณ์พระรามหนุมานทศกัณฐ์คือจุดเด่นของการแสดงโขนชุดลักษณ์สีดายกทัพที่กระทรวงวัฒนธรรมเลือกมาเป็นไฮไลท์หนึ่งในการเผยแพร่ให้ชาวเวียดนามได้รับชมภายในโรงละครฮานอยโอเปร่าเฮาส์ ผู้ออกแบบการแสดงครั้งนี้เผยว่าเป็นเรื่องราวการทำสงครามระหว่างพระรามพระลักษณ์กับทศกัณฐ์ที่เต็มไปด้วยชั้นเชิงลีลาท่ารำที่ประณีตด้วยเนื้อหาที่เข้าใจง่ายและใช้เวลาไม่นานโขนชุดนี้จึงเหมาะแก่การนำไปแสดงในต่างประเทศบ่อยครั้ง
ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเราไม่เคย ยกคณะใหญ่มาเลยนะครับที่เวียดนามนะครับอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะที่เล่นที่ที่ Opera House เนี่ยค่อนข้างจะเป็นพิเศษมากเพราะมันเป็นหนึ่งในโครงการ การแสดงนาฏศิลป์ดนตรีแบบบูรณาการที่แล้วมาเราก็ประสบความสำเร็จที่เราเล่นที่ Royal Albert Hall สำเร็จนะครับที่เราเล่นเต็มรูปแบบได้เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่านาฏศิลป์ที่เราบอกว่าโขนเราเทียบเท่าบัลเล่ต์เนี่ยมันก็ต้องเท่าบัลเล่ต์ในทุกมิติ
ยังมีการแสดงศิลปะพื้นบ้านของไทยสี่ภาคที่สร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ชมสองชาติ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมยังเลือกหุ่นละครเล็กไทยที่คล้ายคลึงกับหุ่นกระบอกน้ำของเวียดนามมาโชว์ในงานด้วย พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาร่วมงานโดยมีโอกาสพบกับประธานาธิบดีและรองนายกรัฐมนตรีของเวียดนามเพื่อแสดงความยินดีต่อความสัมพันธ์ของสองประเทศและถือโอกาสแลกเปลี่ยนแผนการปฏิบัติความสัมพันธ์หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์วาระปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด รวมทั้งกลไกความร่วมมือทวิภาคีต่างๆ
การแลกเปลี่ยนก็คือเดือนหน้าเนี่ยทางคณะของเวียดนามเนี่ยก็จะไปแสดงที่ประเทศไทย แล้วก็ไปที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปแสดงที่ นครพนมนะครับของเรามาที่นี่ที่ฮานอยแล้วเราจะไปที่กวางหนิง ครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะมีการแลกเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะครับซึ่ง ทำให้ความใกล้ชิดเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ เอ็ม โอ ยู ทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาได้ทำ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องแผนปฏิบัติการนะครับซึ่งที่ผ่านมาสองปีคือปี หนึ่งหกถึง หนึ่งสี่ถึงหนึ่งหกเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีนะครับมีการแลกเปลี่ยนมีการ เยือนมีการ แสดงทางวัฒนธรรม
เรียกได้ว่าการจัดงานวัฒนธรรมไทยในเวียดนาม ถือเป็นโอกาสที่ทั้งสองประเทศจะกระชับความสัมพันธ์ให้ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งการเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ การศึกษา และการแลกเปลี่ยนเยาวชน
Của đoàn ca múa nhạc truyền thống Thái Lan đến đây là.
ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับเวียดนาม วัฒนธรรมมีส่วนในการเชื่อมร้อยคนสองชาติเข้าไว้ด้วยกันค่ะ เช่นเดียวกับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ ที่จะทำให้คนไทยและคนเวียดนามเข้าใจและเข้าถึงกันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ วิษณุจันทร์พุทธถ่ายภาพ พัชราพรพรายงาม อมรินทร์ทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม